อ่ะฮะจี เอาเดี๋ยว อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะซนค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวมาเช็ดหัวให้ก่อน โอสวัสดี โอสวัสดี เออ ไม่สวัสดีก็ได้ แต่ตัวเปียกไม่สวัสดี ตัวเปียกไม่นั่งค่ะ หนูไม่นั่งค่ะ แต่หนูจะซนค่ะ นี่ซนซน ดูดิ อุ้ย เช็ดตัวก็ไม่ได้ มานี่ มานี่ มามาเช็ดให้ก่อน เช็ดก่อน เช็ดตัวก่อนลูก มาอาบน้ำบ้านเก่าค่ะทุกคน บ้านใหม่ห้องอาบน้ำอยู่ชั้น 2 เนาะ ก็เลยมาอาบน้ำบ้านเก่า นี่ ไปเดินเล่นมาค่ะทุกคน ก็เลยมาอาบน้ำ โอ้ย ซนซน ซนซน โอ้ย ซนซนซน ดูดูดู อ่ะ อ่ะ เล่นได้ไหม อาจิ อาจิ อาจูจู ดู ดึง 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 ดู ดู ไม่ปล่อยนะทีนี้ ไม่ปล่อยนะ เดี๋ยว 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 โอ้ ดูปล่อยเดี๋ยว ไอ้เนี่ย ดู ดู ดูเขา ซน ซน มา มา มาเช็ดหัวให้ก่อน เช็ดหัวก่อน มาเช็ดหัวก่อนแล้ว เดี๋ยว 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 ให้กู ให้กู อุ๊ย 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 ดู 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 จอมซน จอมซน โอ้ย โอ้ย หอมแล้ว หอม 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 อาบน้ำแล้วตัวหอมจัง นี่ นี่ ต้องนวดตรงนี้เยอะๆ สุนัขจะชอบนี่ ถึงซนก็จะอยู่ โอ้ย แต่ตัวเรานี่สิจะเหนื่อย <laughs> เนี่ยชอบเลยดิ ชอบ หนูชอบใช่ไหมตรงเนี้ย โอ้ย ชอบมาก เดี๋ยว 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 เชียร์วาเซเขาแฮปปี้ แหม หนูชอบ หนูชอบ ดอกกุหลาบกำลังสวยเลยค่ะทุกคน อยู่หน้าบ้านเก่า คือไม่อยากย้ายไปเพราะว่าย้ายไปแล้วกลัวแบบเขาแบบเหี่ยวเนาะ กำลังเป็นดอก เดี๋ยวปีหน้า ปีหน้าค่อยย้ายแล้วกันเนาะ ให้เขาอยู่นี่ก่อน เพราะว่ากุหลาบกำลังเป็นดอกสวย ถ้าย้ายตอนนี้ดอกเขาก็จะเหี่ยวเนาะ เฮ้ย แล้วจะ อุ้ย ลิปสติกมาม่าติดหน้าหนู ลิปสติกติดหน้า อุ้ย โอ้ย เมื่อกี้ไปเดินเล่นนะ หูย ซนมากเลยเนี่ย ดีนะไม่ลงน้ำ อ่ะ โคลนตม อุ้ย เดี๋ยวกล้องมาม่าจะล้ม มานี่มา มานี่มา มา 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 ไอ้ดีดี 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 ดีดีดี ไอ้ดีดี ไอ้ดีดี ไอ้ดี เดิน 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 เอาเดิน เอาโชว์พุงแล้ว มาโชว์พุงให้พี่ๆ ดูแล้ว มาโชว์พุงแล้ว มาจ้า มาจ้า นี่นี่ มาจ้า มาโชว์พุงแล้ว ไหน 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 โอ้โห ขนเต็มหมาหมาเลย ขนเต็มหมาเลย เอานั่น อันนั้น นั่น นั่น อันนี้ไหน ไหน ไหน เช็ดพุง เด็กๆเขาเล่นกันเนาะ ไอ้ฮาจัง ฮาจัง อ่ะ มา มามาเช็ดอีกก่อน เช็ดอีกก่อน มา ให้มาเช็ดดีๆก่อน น่า ไม่ให้เช็ด โอ้ จุ๊บจุ๊บเรา <laughs> เต้นจูบ เต้นจูบทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เช็ดตัวสุนัขจอมซนก่อนนะคะ